ตัวอย่างที่สาม จากปฏิกิริยาต่อไปนี้ก๊าซมีเทน ทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจนได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำ สมการนี้ดุลหรือยัง คาร์บอนหนึ่ง หนึ่งโอเค ไฮโดรเจนสี่ สี่โอเค ออกซิเจนเท่าไหร่สองบวกกับสองเป็นสี่ออกซิเจนสี่อ่าเท่ากันอ่าสมการนี้ดุลแล้วนะคะเท่ากันทั้งสองอันแล้วนะคะอ่ะเราก็มาดูโจทย์ถามอะไร จะต้องใช้ก๊าซมีเทนกี่ลูกบาศก์เดซิเมตรจึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนห้าสิบลูกบาศก์เดซิเมตรข้อนี้ไม่ยากง่ายๆเลยค่ะ เราก็ขึ้นเลยค่ะว่าจากสมการจากสมการโจทย์อยากรู้อะไรอยากรู้ก๊าซมีเทนพูดก๊าซมีเทนทีหลังเอาสิ่งที่โจทย์ให้ขึ้นก่อนก็คือก๊าซออกซิเจนอ่ะจากสมการไปมองสมการค่ะ ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่คะ สองลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ เห็นไหม ทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซ มีเทน เท่าไหร่คะ เห็นนะ เท่าไหร่คะ ไม่เขียนคือหนึ่ง หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตร งงไหม คุณลืมเขียนอัตราส่วนให้ดูเอาเอานี่มา เขียนให้ดูดีๆอันนี้หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรทำปฏิกิริยาพอดีกับอันนี้สองลูกบาศก์เดซิเมตรตามตัวเลขตรงนี้โอเคไม่เขียนคือหนึ่ง อ่าได้แล้วโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามถ้ามีก๊าซออกซิเจนห้าสิบลูกบาศก์เดซิเมตรก็บรรทัดต่อไปเลยตอนนี้ถ้ามีก๊าซออกซิเจนห้าสิบลูกบาศก์เดซิเมตรก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซมีเทนเท่ากับ หนึ่งส่วนสองใช่ไหม หนึ่งส่วนสองคูณอะไรคูณห้าสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตรอ่าเพราะฉะนั้น ถ้ามีก๊าซออกซิเจนห้าสิบลูกบาศก์เดซิเมตรจะต้องใช้ก๊าซมีเทนเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยลูกเอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเฮ้ย เท่าไหร่คะสองตัดห้าสิบเท่าไหร่ยี่สิบห้าลูกบาศก์เดซิเมตรได้แล้ว เช็คถูกไหมจากอัตราส่วน มีเทนต่อออกซิเจนคือหนึ่งต่อสองใช่ไหม ที่เราคำนวณได้มีเทนใช้เท่าไหร่ยี่สิบห้าต่อออกซิเจนที่ใช้เท่าไหร่ ห้าสิบ เอายี่สิบห้าหารตลอด ได้เท่าไหร่ก็หนึ่งต่อสองเท่ากันไหมเท่ากันเพราะนั้นข้อนี้ก็ ถูกแน่นอนไปตัวอย่างที่สี่เลย ตัวอย่างที่สี่ก็ยังเป็นสมการเดิมนะคะถามแตกต่างจากเดิมนิดหนึ่งอ่ะยังไง จากวิทยาต่อไปนี้เหมือนเดิมนะคะวิทยาเดิมนี่วิทยาเดิมจะต้องใช้ก๊าซมีเทนกี่ลูกบาศก์เดซิเมตร จึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกับอากาศนะถามอากาศ ที่มีก๊าซออกซิเจนอยู่ร้อยละ ยี่ สิบเอ็ด โดยอากาศที่โจทย์ให้คือให้มาเท่าไหร่ สามสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร นักเรียนดูสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าต้องใช้ก๊าซมีเทนเท่าไหร่ใช่ไหม เหมือนกับตัวอย่างที่สาม ต้องใช้ก๊าซมีเทนกี่ลูกบาศก์เดซิเมตร แต่ตัวอย่างที่สามให้ก๊าซออกซิเจนมาตรงๆ ว่าต้องใช้ก๊าซมีเทนเท่าไหร่ที่จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจน ห้าสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร อ่า ส่วนข้อนี้ถามต้องใช้ก๊าซมีเทนเท่าไหร่กี่ลูกบาศก์เดซิเมตร จึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกับอากาศ ในอากาศมีอะไร ในอากาศมีก๊าซไนโตรเจน มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ มีก๊าซออกซิเจน แล้วก็ก๊าซอื่นๆ ผสมปนเปกันนะคะ แต่ตัวที่ทำปฏิกิริยากับมีเทนคือก๊าซนี้เท่านั้น ถูกไหม ก๊าซนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นยังไง คือข้อนี้เขาไม่ให้ก๊าซออกซิเจนกับเราตรงๆนะคะ ตัวที่ทำปฏิกิริยากับก๊าซมีเทนไม่ใช่อากาศ แต่เป็นก๊าซออกซิเจนในอากาศ เขาให้เราหาก๊าซออกซิเจนเอง ข้อนี้นะคะ ไม่บอกเราตรงๆ ไม่บอกตรงๆทำไง หายังไง เอ้า ไม่เห็นยาก โจทย์บอกว่าอากาศนะ อากาศมีก๊าซออกซิเจนอยู่เท่าไหร่ ร้อยละยี่สิบเอ็ด เห็นไหม อ่า เราก็แปลความหมาย อ่ะ อากาศมีก๊าซออกซิเจนอยู่ร้อยละยี่สิบเอ็ด หมายความว่าไง ถ้าเอาอากาศมา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอะไร ลูกบาศก์เดซิเมตร ใช้หน่วยลูกบาศก์เดนะคะ เพราะในโจทย์ใช้ลูกบาศก์เด มันก็จะมีก๊าซออกซิเจนอยู่ในอากาศนี่เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ลูกบาศก์เดซิเมตร โอเคไหมคะ อ่ะ โจทย์เอาให้อากาศมาเท่าไหร่ อ่ะ โจทย์ให้อากาศมาเท่าไหร่ สามสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตรเอง เพราะฉะนั้นในอากาศ สามสิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร ก็จะมีก๊าซออกซิเจนเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนร้อย ใช่ไหม คูณ สามสิบ ยังไงนะ ยี่สิบเอ็ด ส่วนร้อย คูณด้วย สามสิบ โอเคไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้น ออกซิเจนที่โจทย์ให้มาคือออกซิเจนเท่าไหร่ตัด ตัด สิบ หาร ยี่สิบเอ็ด ก็คือ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง คูณ สาม ก็คือ หกจุดสาม ลูกบาศก์เดซิเมตร เนี่ย ถ้าถามเลียนแบบข้อ สาม นะคะ ก็จะได้ว่าจะต้องใช้ก๊าซมีเทนกี่ลูกบาศก์เดซิเมตร จึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจน หกจุดสาม ลูกบาศก์เดซิเมตร แต่เขาไม่ให้เราตรงๆ ถูกไหม ให้มานะคะ ในลักษณะของอากาศเราก็คำนวณก๊าซออกซิเจนในอากาศตามที่โจทย์บอกอ่ะ เพราะฉะนั้น ข้ออ่าอันต่อไปก็คือทำเหมือนกับข้อสามเมื่อกี้ก็คืออ่ะ จากสมการ โจทย์อยากรู้อะไรมีเทนอ่ะพูดมีเทนที่หลังเอาออกซิเจนขึ้นก่อนจากสมการก๊าซออกซิเจน สองลูกบาศก์เดซิเมตรก็จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซมีเทนเท่าไหร่ หนึ่งลูกบาศก์เดซิเมตรถูกไหมอ่ะอันนี้หนึ่ง สองงั้นถ้ามีก๊าซออกซิเจนที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ หกจุดสาม ลูกบาศก์เดซิเมตรก็จะต้องทำปฏิกิริยาพอดีกับมีเทนหนึ่งส่วนสองคูณ หกจุดสาม เพราะฉะนั้นต้องใช้ก๊าซมีเทนต้องใช้ก๊าซมีเทนเท่ากับเท่าไหร่ ตัด สอง สามอืม อันนี้เท่าไหร่จุด หนึ่งห้าอ่ะ สามจุดหนึ่งห้าลูกบาศก์เดซิเมตรอ่ะถ้าครูคำนวณไม่ผิดนะถ้าผิดก็แก้ให้ด้วยได้แล้ว ยากไหมก็ไม่ยากนะอ่ะมาข้อ สี่ไอ้ข้อห้าเอาต่อกันเลย มันเป็นสมการเดียวกันนะอ่ะ โจทย์ข้อนี้ถาม พลิกแพลงยังไงอีกมาดูจากวิทยาต่อไปนี้อ่ะวิทยาเดิมสมการเดิมแล้วก็ดุลแล้วนะคะ ถ้ามีก๊าซมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรอ่าเราใช้ปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนแล้วก็ลูกบาศก์เซนตามเขานะคะจะต้องใช้อากาศกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรจึงจะทำปฏิกิริยาพอดีกัน กำหนดให้อากาศมีก๊าซออกซิเจนอยู่ร้อยละยี่สิบเอ็ด อ่ะยังไงตอนนี้ ก๊าซมีเทนจากสมการนะคะจากสมการก๊าซมีเทนมันจะทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจน ไม่ใช่ทำปฏิกิริยากับอากาศถูกไหม ไม่ได้ทำปฏิกิริยากับอากาศแล้วอากาศเกี่ยวอะไรก็ก๊าซออกซิเจนมันอยู่ในอากาศ โอเคไหมคะโจทย์ข้อนี้ก็เลยถามอากาศ งั้นก่อนที่เราจะ ได้คำตอบว่าต้องใช้อากาศเท่าไหร่ในการทำปฏิกิริยากับก๊าซมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบเราต้องคำนวณออกซิเจนก่อน ก๊าซมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนจะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรพอรู้ว่าต้องใช้ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่เราไปก็ไปคำนวณว่าก๊าซออกซิเจนที่เราคำนวณได้เนี่ยมันจะต้องอยู่ในอากาศเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นครูจะพูดว่าจากสมการ จากสมการอยากรู้เลยนะหาก๊าซออกซิเจนก่อนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นครูจะพูดมีเทนก่อนจากสมการใช้อ่า ก๊าซมีเทนก๊าซมีเทน เท่าไหร่หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรลูกบาศก์เซนนะคะหนึ่งเอามาจากไหนเนี่ยมาจากนี้ จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่สองลูกบาศก์เซนติเมตรอันนี้สองอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าก๊าซมีเทนเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะต้องทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนสองส่วนหนึ่งคูณหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซน โอเคไหม เพราะฉะนั้น ก๊าซมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบ จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซออกซิเจนหรือต้องใช้ออกซิเจนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสองก็เท่าไหร่ สามร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนี่ได้แล้ว โจทย์ไม่ได้ถามว่าต้องใช้ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่ถ้าโจทย์ถามต้องใช้ก๊าซออกซิเจนเท่าไหร่นี่คือคำตอบของเราถูกไหม แต่โจทย์ถามว่าต้องใช้อากาศเท่าไหร่นั่นคือเอาปริมาตรก๊าซออกซิเจนที่เราคำนวณได้นี่คือปริมาตรที่ออกซิเจนที่จะทำปฏิกิริยาพอดีกับมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเอาปริมาตรออกซิเจนอันนี้ไปคำนวณว่ามันอยู่ในอากาศเท่าไหร่ ถูกไหมอ่ะเราก็เอาอันนี้แหละมาใช้นะคะเอาตรงนี้ที่โจทย์ให้โจทย์บอกว่าอากาศนะมีก๊าซออกซิเจนอยู่ร้อยละยี่สิบเอ็ด เราอยากรู้อากาศเพราะฉะนั้นครูจะพูดอากาศที่หลังเอาออกซิเจนขึ้นก่อนกรณีข้อนี้อ่ะครูจะแปลตรงนี้ว่า ก๊าซ ออกซิเจนยี่สิบเอ็ดลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ายี่สิบเอ็ดตัวนี้คือตัวนี้ อยู่ในอากาศอยู่ในอากาศ เท่าไหร่หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหมอ่างั้นถ้าก๊าซออกซิเจนที่เราคำนวณได้เท่าไหร่นี่สามร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็จะอยู่ในอากาศเท่ากับหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบเอ็ดคูณสามร้อยนะ เพราะฉะนั้นต้อง ใช้อากาศอากาศนะก๊าซมีเทนเท่านี้ จะทำปฏิกิริยาพอดีกับอากาศเท่ากับนะเดี๋ยวนะกดเครื่องคิดเลขดีกว่าอันนี้ หนึ่งร้อย คูณ สามร้อยเท่ากับหารยี่สิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งจุด สี่ ลิตร ก็หนึ่งขวดลิตรกับอีก สี่ร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร เห็นไหมนี่คือ ปริมาตรของอากาศ ที่จะทำปฏิกิริยาพอดีกับก๊าซมีเทนหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะอ่ะโจทย์ถามลูกบาศก์เซนอ่ะเราตอบอันนี้นะคะอ่ะเอานี้เอานี้เอานี้โอเค